ครับสวัสดีครับ พบกับขายที่ดินโดยภาคินรัตนะนะครับ คลิปนี้เรามาอยู่บริเวณตลาดท่าช้างนะครับบริเวณด้านข้างกับที่ว่าการอำเภอเฉลิมพระเกียรติจังหวัดนครราชสีมานะครับ จะพาไปดูที่ดินนะครับอยู่ใกล้ๆกับตัวอำเภอเลยนะครับ อยู่ติดกับถนนใหญ่นะครับเป็นถนนสี่เลน ทางหลวงแผ่นดินหมายเลข226นะครับถนนเพชรมาตุคา เชื่อมระหว่างนครราชสีมานะครับปลายทางอุบลราชธานี อยู่ห่างจากตัวที่ว่าการอำเภอนะครับประมาณ1 กิโลเมตร ฝั่งขวามือเรานะครับจะเป็นที่ว่าการอำเภอเฉลิมพระเกียรติ ด้านหน้าเรานะครับจะเป็นถนนใหญ่นะครับ ที่ดินของเราจะอยู่ขาเข้าตัวเมืองโคราชนะครับห่างจากนี้ไปประมาณ1 กิโลเมตรแค่นั้นเองนะครับ เดี๋ยวเราจะเลี้ยวซ้ายนะครับไปตามถนนสี่เลนเส้นนี้นะครับ ห่างจากตัวเมืองโคราชนะครับมาประมาณ 16 กิโลเมตรนะครับวัดจาก สามแยกหัวทะเลนะครับ ห่างจากเดอะมอลล์โคราชนะครับ22 กิโลเมตรนะครับ บริเวณใกล้ๆที่ว่าการอำเภอนะครับก็จะมีปั๊มน้ำมันนะครับมีตลาด เช้าตลาดเย็นนะครับมีเทศบาลตำบลท่าช้างนะครับมีซูเปอร์มาร์เก็ตนะครับมีเซเว่น สองข้างทางนะครับจะเป็นห้างร้านนะครับ ด้านหน้าเรานะครับจะเป็นซุ้มประตูนะครับเป็นซุ้มประตู ทางเข้าตัวอำเภอนะครับ ที่ดินที่จะพามาดูในวันนี้นะครับถมดินไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ เอกสารเป็นโฉนดคุดแดงนะครับเนื้อที่22 ไร่นะครับ ซ้ายมือเราจะเป็น สำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยนะครับจะมี สวนอาหารอยู่บริเวณด้านหลังนะครับ อยู่ติดกับแม่น้ำมูลเลยนะครับ สวนอาหารริมมูลท่าช้างนะครับอยู่ด้านหลัง สำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยของเทศบาลตำบลท่าช้างนะครับ แปลงของเราจะข้ามสะพานแม่น้ำมูลนะครับไปอีก ประมาณสัก50 เมตรนะครับ บริเวณนี้จะเป็นสะพานข้ามแม่น้ำมูลนะครับ กรณีเดินทางมาจากตัวเมืองโคราชนะครับ จะต้องข้ามสะพานแม่น้ำมูลบริเวณนี้นะครับ แปลงของเราจะอยู่ก่อนถึงนะครับ ด้านหน้าติดถนน4เลนนะครับหน้ากว้างประมาณ 80 เมตรนะครับ ด้านข้างจะเป็นถนนคอนกรีตนะครับเข้าไปยังตัวหมู่บ้านนะครับ ยาวตามถนนด้านข้างนะครับ ยาวประมาณ 300 เมตรเลยนะครับ แนวเขตเริ่มต้นแปลงที่ดินนะครับจะอยู่บริเวณ จุดนี้นะครับ หน้ากว้างประมาณ 80 เมตรนะครับ สำหรับถนนด้านข้างนะครับจะอยู่ฝั่งซ้ายมือเรา เดี๋ยวผมจะพาขับรถนะครับตามถนน เลียบกับแปลงที่ดินของเรานะครับถมดินไว้เต็มพื้นที่นะครับ 22 ไร่ ห่างจากตัวที่ว่าการอำเภอมาประมาณ 1 กิโลเมตร แปลงด้านซ้ายมือเรานะครับถมดินไว้ประมาณ1 เมตร 50 เซนนะครับ ถมดินไว้สูงมาก ถนนบริเวณนี้เป็นถนนคอนกรีตนะครับกว้างประมาณ 5 เมตรเป็นถนนเข้าตัวหมู่บ้านนะครับ ด้านท้ายแปลงที่ดินของเราจะอยู่ติดกับ กำแพงของวัดนะครับเป็นวัดประจำหมู่บ้านนะครับ ยาวติดถนนด้านข้างนะครับประมาณ 300 เมตร ไปจนถึงหน้าวัดเลยนะครับ นี่นะครับ ขณะนี้เราได้ขับรถนะครับออกมาแล้วนะฮะ เดี๋ยวจะพาเดินดูบริเวณด้านหน้าแปลงนะครับ อยู่ติดกับถนน4เลน มีหน้ากว้างอยู่ 80 เมตรนะครับถมดินไว้เต็มพื้นที่นะครับ นี่นะครับ กรณีเดินทางมาจากตัวเมืองโคราชนะครับจะอยู่ก่อนข้ามสะพานแม่น้ำมูลนะครับจะเห็นป้ายไก่ย่างท่าช้าง อยู่บริเวณแนวเขตแปลงที่ดินของเราเลยนะครับ แนวเขตแปลงที่ดินของเราจะอยู่ไปจนถึงป้ายเลยนะครับเป็นป้ายสีแดงๆนะครับไก่ย่างท่าช้าง ด้านหน้าเราจะเป็นสหกรณ์ออมทรัพย์ข้าราชการจังหวัดนครราชสีมานะครับห่างจากนี้ไปประมาณ 500 เมตรนะครับ ถมดินไว้หลายปีแล้วนะครับ สามารถมา ทำกิจการได้นะครับแปลงนี้ หน้ากว้าง 80 เมตร ด้านข้างติดถนนสาธารณะนะครับยาวประมาณ 300 เมตรนะครับ เหมาะแก่การมา ทำธุรกิจนะครับหรือจะมาแบ่งขายก็ได้นะครับ แปลงนี้เจ้าของที่ดินตั้งราคาขายไว้ที่ไร่ละ 1,200,000 บาทนะครับขายยกแปลงนะครับ เนื้อที่ทั้งหมด 22 ไร่นะครับเป็นโฉนดคุดแดงนส4จนะครับ ปัจจุบันลง มะนาวไว้นะครับเป็นมะนาวในวงบ่อนะครับ ด้านท้ายแปลงที่ดินจะอยู่ติดกับ แนวกำแพงของวัดนะครับ จะมีสระน้ำอยู่ด้านท้ายแปลงที่ดินของเรานะครับ ห่างจากเดอะมอลล์โคราชมา 22 กิโลเมตรนะครับ อยู่ติดกับถนน ราชสีมาอุบลนะครับหมายเลข 226 ฝั่งเยื้องๆกันจะเป็นอบต.ท่าช้างนะครับ ห่างจากตลาดท่าช้างนะครับที่อยู่บริเวณด้านหลังที่ว่าการอำเภอ อาจจะมีเทศบาลตำบลท่าช้างอยู่บริเวณใกล้ๆกับตลาดด้วยนะครับห่างจากนี้ไปประมาณ 1 กิโลเมตรนะครับ แปลงนี้ถมดินไว้เต็มพื้นที่เลยนะครับ ท่านใดสนใจติดต่อสอบถามได้นะครับ สามารถกดดูพิกัดบริเวณ ด้านท้ายประกาศได้นะครับ คลิปนี้ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณสำหรับการติดตามช่อง YouTube ของเรา ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขสวัสดีครับ